วันนี้ผมมีเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วครับเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านก็มีมากมายหลายหลากนะครับทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม แต่บ้านหนึ่งแบบที่เรามักจะได้ยินเรื่องราวความหลอนกันอยู่บ่อยๆนั่นก็คือทาวน์โฮมสามชั้นครับเพื่อนๆที่อยู่ทาวน์เฮาส์กันอยู่ตอนนี้ก็คงจะหันซ้ายหันขวาพยายามฟังว่ามันใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราหรือเปล่าลองฟังเรื่องนี้กันดูนะครับบางทีอาจจะเป็นหมู่บ้านที่เพื่อนๆอยู่ก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเติ้งครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว คุณเติ้งได้เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นเพื่อนของคุณเติ้งได้ไปบวชครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนสึกออกมาอยู่มาวันหนึ่งครับเพื่อนก็ติดต่อมาหาบอกว่าขอให้คุณเติ้งเนี่ยเข้าไปช่วยขนย้ายของหน่อย โดยเพื่อนตั้งใจจะขนของจากชั้นสองย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นสามครับซึ่งเพื่อนก็บอกมาแค่นี้นะครับไม่ได้อธิบายเหตุผลอะไรเพิ่มเติม แต่เมื่อคุณเติ้งได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตกลงที่จะเข้าไปช่วยย้าย ซึ่งเมื่อไปถึงก็ได้พบว่าบ้านที่เพื่อนเช่าอยู่ในตอนนี้เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นครับซึ่งเพื่อนก็ได้ทำการขนข้าวขนของย้ายทุกอย่างทั้งที่นอนและก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆคือเหมือนย้ายจากห้องนอนจากเดิมที่อยู่ชั้นสองย้ายขึ้นไปไว้ที่ชั้นสามทั้งหมดเลยครับ หลังจากที่ย้ายเสร็จด้วยความที่คุณเติ้งเห็นว่าชั้นสองตอนนี้กลายเป็นห้องเปล่าๆเหลือเพียงแค่ชั้นวางทีวีกับโซฟาเพียงเท่านั้น คุณเติ้งก็เลยถามเพื่อนไปว่า ห้องนี้จะใช้ทำอะไรต่อหรือเปล่าเพื่อนก็ได้บอกว่าตัวเขาเองยังคิดไม่ออกเลยครับว่าห้องนี้จะเอาไว้ทำอะไรดี เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณเติ้งก็เลยเสนอแนะแนวทางบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปชอบทำงานในแนวสตูดิโอ ซึ่งเพื่อนเองก็ขายของออนไลน์ด้วย งั้นเราควรจะจัดห้องนี้ไว้เป็นห้องทำงานน่าจะดีกว่า เมื่อได้ยินแบบนั้นเพื่อนก็ขำขึ้นมาครับแล้วก็ได้บอกกลับมาว่าถ้าคุณโต้งอยากทำอะไรก็ทำได้เลย เมื่อเป็นแบบนั้นคุณเติ้งก็เลยตัดสินใจจัดทำห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพครับได้มีการจัดไฟเซตฉากทุกอย่างให้เหมือนสตูดิโอถ่ายภาพตามปกติเลยครับได้มีการนำสินค้าของเพื่อนมาถ่ายรูปกันด้วยซึ่งการทำงานในห้องนี้ช่วงเวลาตอนนั้นก็มักจะทำงานในช่วงเวลากลางวันกันนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสทำงานในช่วงเวลากลางคืนกันสักเท่าไหร่ การใช้งานที่ห้องชั้นสองนี้ก็เป็นไปตามปกติ จนอยู่มาวันหนึ่งครับในวันนั้นคุณเติ้งจำได้ว่าหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จที่ด้านนอกบ้านก็เกิดฝนตกขึ้นมา ตัวเขาเองเลยไม่อยากจะขับรถกลับคอนโดสักเท่าไหร่ครับทำให้คุณเติ้งตัดสินใจที่จะนอนพักอยู่ที่บ้านเพื่อนเลยดีกว่า ซึ่งลักษณะทั่วไปของห้องนอนชั้นสองนี้เมื่อเปิดประตูเข้ามาทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำครับเลยเข้าไปที่ด้านในติดกับกำแพงจะเป็นโซฟาถัดจากโซฟาไปก็จะเป็นชั้นวางทีวีซึ่งชั้นวางทีวีอันนี้ตามปกติแล้วมันจะเป็นสองชิ้นครับที่ด้านบนจะมีตู้คลุมอยู่ แต่เพื่อนได้ย้ายตู้คลุมขึ้นไปไว้ที่ชั้นสามแล้วแล้วก็ทิ้งชั้นวางทีวีอันนี้เอาไว้ในห้องเหมือนเดิมเพื่อนบอกว่าจะได้เอาไว้วางของเวลาที่ถ่ายรูปทำงานกัน คืนนั้นตัวของคุณเติ้งก็ตัดสินใจนอนบนโซฟาครับ หันปลายเท้าไปทางห้องน้ำส่วนหัวก็จะพาดกับบริเวณชั้นวางทีวีพอดีซึ่งบริเวณหน้าชั้นวางทีวีนั้นคุณเติ้งก็ได้มีการเปิดไฟสตูดิโอไว้ด้วยนะครับตัวเขาเองก็นอนเล่นไปแล้วก็ทำงานไปด้วย กว่าจะแต่งรูปแต่งอะไรเสร็จเวลาก็ผ่านมาจนเกือบถึงตีสามหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเข้านอนแต่ความรู้สึกในตอนนั้นเขาบอกว่าทั้งที่ด้านนอกฝนตกแอร์ในห้องก็เย็นนะครับแต่ตัวเขากลับรู้สึกว่ามันอึดอัดนอนยังไงก็ไม่สบายตัว นอนยังไงก็นอนไม่หลับครับแต่มันมีความรู้สึกแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่านอนต่างที่ต่างถิ่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะคุณเติ้งเองรู้สึกว่าที่ด้านหลังไฟสตูดิโอในมุมมืดหนึ่งของห้องตอนนี้เหมือนมีใครสักคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้นครับ ตัวเขาเองก็พยายามทำเป็นไม่สนใจได้แต่คิดว่าเขาน่าจะคิดไปเอง แต่ด้วยความที่ไฟมันใกล้มากๆครับทำให้ความรู้สึกที่เหมือนว่ามีใครยืนอยู่มันก็อยู่ใกล้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นแบบนั้นคุณเติ้งก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วก็กลับมานอนครับ ซึ่งเขาเองก็อธิบายความคิดตอนนั้นไม่ออกเหมือนกัน ทั้งที่รู้สึกว่าเหมือนมีคนยืนจ้องมองตัวเองแต่เขาก็เลือกที่จะปิดไฟให้มืดหมดทั้งห้องเขากลับมานอนลงบนโซฟาอีกครั้งแต่นอนได้สักพักเดียวอาการแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น แต่ในรอบนี้เขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกอึดอัดครับแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่และที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือเขาเองเริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นที่ด้านบนเหนือหัว เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่งครับเขากำลังสะอึกสะอื้นยืนอยู่แถวแถวชั้นวางทีวีเมื่อได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเหตุผลที่เพื่อนย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นสามนั้นมันน่าจะเกิดจากเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนั้นดูว่าเหมือนคุณเติ้งจะมีทางเลือกไม่มากนะครับ จะขับรถกลับบ้านในช่วงเวลานั้นมันก็ยังไงอยู่เพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงมันก็เช้าแล้ว ตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นจากโซฟาอีกครั้งลุกไปเปิดไฟในห้องน้ำทำการแง้มประตูไว้นิดหน่อย คิดว่าอย่างน้อยแสงสว่างจากในห้องน้ำก็น่าจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าเปิดไฟตรงหัวอย่างแน่นอนหลังจากที่เปิดไฟในห้องน้ำแล้วตัวของเขาก็ยังพยายามนอนต่อ ซึ่งหลังจากที่นอนพลิกตัวไปมาเวลาก็ล่วงเลยไปจนเกือบถึงเช้าเลยครับแต่ไม่ว่าจะทำยังไงนอนยังไงก็นอนไม่หลับได้แต่นอนหลับตาอยู่แบบนั้น แล้วอยู่ๆเขาก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองเริ่มขยับตัวไม่ได้ครับลืมตาก็ลืมไม่ขึ้น แล้วเสียงของเด็กคนนั้นที่ร้องไห้ก็ดังกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าในรอบนี้เด็กคนนั้นเอาแต่พูดซ้ำไปซ้ำมาว่า พ่อครับ พ่อครับ พูดอยู่แบบนั้นแล้วก็เอาแต่ร้องไห้ครับ จากนั้นคุณเติ้งก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเด็กคนนั้นมานอนหนุนอยู่ที่แขน ตัวเขาเองบอกว่าเขาทรมานมากครับและความรู้สึกนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในตอนที่พอจะเริ่มมีแสงจากภายนอกสาดเข้ามาจนเวลาผ่านไปเกือบแปดโมงเช้าเพื่อนก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพร้อมกับถามคุณเติ้งว่าเป็นยังไงหลับสบายไหม คุณเติ้งก็เลยตอบไปว่าตัวเขาเองยังไม่ได้นอนเลยครับ พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เพื่อนฟัง แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนจะดูไม่แปลกใจสักนิดเพื่อนเอาแต่หัวเราะแล้วก็เล่าให้คุณเติ้งฟังว่าเรื่องแปลกๆของห้องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่เพื่อนไปบวชครับ ทำให้แฟนเนี่ยมีความจำเป็นต้องนอนอยู่ในห้องนี้เพียงคนเดียวซึ่งแฟนก็ได้เจอเหมือนกันเจอเหมือนที่คุณเติ้งเจอไม่มีผิดเลยครับ แฟนเจอแบบนั้นอยู่สองคืนเต็มๆจนแฟนเนี่ยนอนไม่ได้ แฟนก็เลยเดินทางไปหาเพื่อนที่บวชอยู่ที่วัด เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนกับทางหลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็ได้บอกกับแฟนกลับมาว่าเดี๋ยววันไหนจะไปดูให้แล้วก็ถือโอกาสทำบุญที่บ้านด้วย แต่ในคืนนั้นหลังจากที่แฟนกลับมาที่บ้านในช่วงเวลากลางดึกหลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแฟนก็เข้านอนตามปกติแต่ในช่วงกลางดึกตัวของแฟนเองก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาและได้พบเข้ากับเงาของเด็กคนหนึ่งครับ เด็กคนนั้นเอาแต่ร้องไห้แล้วก็พูดว่า แม่ครับ แม่ครับ คืนนั้นด้วยความตกใจแฟนก็เลยรีบโทรหาเพื่อนทันทีครับ เพื่อนด้วยความร้อนใจก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับหลวงพ่อทันทีในคืนนั้นหลวงพ่อกับเพื่อนที่บวชอยู่ก็เลยได้คุยโทรศัพท์กับแฟน หลวงพ่อได้บอกให้แฟนไปเอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งหลังจากนั้นท่านเองก็ได้ทำการสวดอะไรบางอย่างผ่านทางโทรศัพท์ พร้อมทั้งบอกกับแฟนว่าให้แฟนเนี่ยกินน้ำขวดนี้ได้เลย และถ้ามีอาการเหมือนจะอาเจียนก็ไม่ต้องฝืนปล่อยให้อาเจียนออกมาให้หมด ซึ่งหลังจากที่แฟนดื่มเข้าไปแล้วแฟนก็มีอาการคลื่นไส้แบบที่หลวงพ่อบอกจริงๆครับซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อทำพิธีให้อาการที่แฟนวิตกกังวลก็เริ่มเบาบางลงแต่เรื่องราวความหลอนที่ได้พบเจอกับวิญญาณเด็กนั้นก็ยังพบเจออยู่บ้างเป็นบางครั้ง เวลาผ่านไปจนถึงวันที่เพื่อนสึกเพื่อนก็ได้กลับมาบ้านพร้อมกับหลวงพ่อมาด้วยครับ เมื่อทั้งสองคนขึ้นไปที่ชั้นสองหลังจากที่มองไปรอบๆห้องหลวงพ่อก็ได้พูดขึ้นมาว่าชั้นวางทีวีอันนี้ทำมาจากไม้โลงศพนะ เมื่อคุณเติ้งได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวครับ เพื่อนก็ได้ยกชั้นวางทีวีนี้ให้ดูที่ด้านใต้ทำให้คุณเติ้งได้เห็นว่าตัวลวดลายของไม้เองยังคงมีเค้าโครงของไม้ที่เคยทำโลงศพมาก่อนจริงๆครับเพื่อนได้เล่าที่มาที่ไปของชั้นวางทีวีอันนี้ให้ฟังว่าตอนที่เพื่อนย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพื่อนก็ได้พบเจอกับคนเช่าคนเก่าที่กำลังเก็บข้าวเก็บของเตรียมที่จะย้ายอยู่พอดีครับ ทำให้เพื่อนได้สังเกตว่าข้าวของที่กำลังเตรียมขนย้ายนั้นมีเปลเด็กรวมอยู่ด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่มันน่าสงสัยมากๆครับเพราะว่าผู้เช่าคนเก่านั้นยังเป็นวัยรุ่นไม่มีลูกแต่ทำไมเขาถึงมีเปลเด็กก็ไม่รู้ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับจนเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ก็พบว่าเฟอร์นิเจอร์บางอย่างของผู้เช่าคนเก่าก็ได้ถูกทิ้งไว้ที่นี่ด้วย รวมถึงชั้นวางทีวีอันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของเขาเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชั้นวางทีวีที่ดูปกติจะมีเรื่องราวความหลอนซ่อนอยู่ ส่วนสาเหตุที่นำไม้โลงศพมาประกอบเป็นชั้นวางทีวีนั้นก็อาจจะเป็นเพราะทางโรงงานอยากจะลดต้นทุนการผลิตก็เลยเลือกวิธีการแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่จนถึงวันนี้เพื่อนก็ยังคงเก็บชั้นวางทีวีอันนี้ไว้ยังไม่ได้เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนครับแต่ก็ได้ใช้วิธีการอย่างหนึ่งคือในตอนเช้าของทุกวันเพื่อนจะแกะนมกล่องหนึ่งและนำมาวางไว้บนนั้นเป็นประจำซึ่งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากนั้นก็ยังมีเพื่อนบางคนที่ได้แวะเวียนไปนอนที่ชั้นสองและทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ว่าใครไปนอนที่ห้องพักห้องนี้ก็จะต้องเจอเด็กคนนี้มายืนร้องไห้อยู่ข้างๆอย่างแน่นอน และนั่นคือเรื่องราวความหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่าเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับบ้านมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวในวันนี้ครับใครจะไปคิดนะครับว่าทาวน์เฮาส์ที่ดูตามปกติจะมีเรื่องราวหลอนๆซึ่งเรื่องราวนั้นก็ไม่ได้เกิดจากตัวบ้านด้วยนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปเมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วตัวผมเองก็เริ่มที่จะระแวงแล้วล่ะครับบ้านเช่าที่ว่าน่ากลัวแล้วตอนนี้ลามมายังเฟอร์นิเจอร์อีกเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปก็เช่นเดิมครับเพื่อนๆยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ